ข่าวด่วนจากกรมการขนส่งทางบกค่ะ สืบเนื่องจากที่กรมการขนส่งทางบกได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ เชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อบังคับใช้กฎหมายจราจรทางบกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โดยมีการดำเนินการ 2 มาตรการด้วยกันนะคะ มาตรการแรกมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ก็คือการตัดคะแนนพฤติกรรมนะคะ มาตรการที่ 2 ค่ะมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็คือการชะลอการต่อภาษีนะคะ ให้กับเจ้าของรถคันที่ค้างจ่ายใบสั่งนะคะ แต่ทุกวันนี้เนื่องจากว่ามีการต่อภาษีออนไลน์ใช่ไหมคะค่ะจึงมีอีกหนึ่งมาตรการเพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ สำหรับรถคันที่ต่อภาษีออนไลน์นะคะ แต่ว่าตรวจพบว่าท่านยังค้างจ่ายใบสั่งอยู่นะคะ ท่านจะต้องไปดำเนินการชำระค่าใบสั่งให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ ถึงสามารถต่อภาษีได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะรถ1คันนะคะ เพื่อนๆก็ประกอบไปด้วยเอกสาร 3 อย่างนะคะ ที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ เอกสารแรกนะคะที่สำคัญก็คือเป็นเอกสารประจำรถคันนั้นนะคะ ก็คือการเสียภาษีประจำรถคันนั้นนะคะ เอกสารอย่างที่2ก็คือประกันภาคบังคับนะคะ หรือที่เราเรียกว่าพรบนะคะ เอกสารอย่างที่3ก็คือประกันภาคสมัครใจนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะต่อพรบหรือทำประกันรถนะคะ หรือประกันชีวิตประกันภัยทุกชนิดนะคะ ในราคาสมาชิกนะคะ ก็ทักถามครูหมีมาได้ค่ะครูหมียินดีให้บริการทุกท่านนะคะ